นี่คือหน้างานต่อเติมของเรานะคะ เมื่อก่อนมุมนี้จะเป็นไร่ถุนธรรมดาตอนนี้เรากำลังต่อเติมเพื่อที่จะเป็นครัวด้านล่างค่ะ นั่นคือสีใหม่สีฟ้านี่คือสีเก่ากำลังเชื่อมหลังคาเรามีวัสดุที่เหลือจากคราวที่แล้วนะคะเราก็เลยมาต่อเติมมุมนี้ค่ะ นี่ค่ะตอนนี้กำลังทาสี เดี๋ยวพอใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีค่ะว่า จะมีความแตกต่างกันอย่างไร ตอนนี้กำลังขึ้นหลังคาค่ะ เคลียร์พื้นที่เทปูนค่ะ นี่มุมนี้เต็มเลย หัวหน้าช่างกำลังติดตั้งประตู นี้ค่ะ เป็นครัวที่เราต่อเติมเข้ามาเมื่อก่อนก็เป็นส่วนที่เรา แค่คิดว่าจะวางไว้เป็นที่นั่งเล่นตอนนี้ก็ต่อเติมเป็นห้องครัวค่ะ ตอนนี้เรากำลังทำบัวนะคะ บัวติดขอบ กำลังตัด อันนี้ก็ไม่พอ บัวเราจะติดขอบทางกำแพงแล้วก็ฝ้านะคะ ช่างสีเรา กำลังทาใหญ่เลย นี่คือคิ้วที่ช่างเขาติดไปเมื่อกี้ค่ะ นี่ช่างสีของเรา กำลังบรรจง ทาสี อยู่บนแท่งไม้แบบนี้ค่ะ อย่างนี้เลย นั่งยองๆทากันเลย ถึงเวลามื้อเที่ยง ทุกคนเขากำลังเตรียมนะคะ ถ้วยชามน้ำเนิมมีพร้อมเลยค่ะแต่วันนี้โชคร้ายหน่อยนี่
มีมดแมลงกวน
มดแมลงเต็มไปหมดเลยค่ะ นี่ค่ะเขามาจากต้น มะขามเทศต้นนี้ ทั้งมดแดงสารพัดชนิดมันไอ้
อ้าว
มดเลยค่ะ
อาหารจานนี้โอ้หมดคันซะด้วยเว้ย
จะต้องเอา ออกค่ะ Warutaจะต้องเอาเขาออกค่ะเพราะว่าอยู่ใกล้บ้านด้วย เวลาลมพัดมาแรงๆอาจจะล้มใส่บ้านอันตรายค่ะ
เดี๋ยว ไปเลย
วันนี้ดูนะคะเมนูมีแต่เมนูเด็ดๆทั้งนั้นเลยค่ะ ต้มปลา นี่คือมื้อเที่ยงของเราค่ะทีมงานช่างสันสร้างบ้านนะคะ มื้อเที่ยงพักทานข้าวกันค่ะ เมนูมีแต่แซ่บๆทั้งนั้นเลยค่ะ เชิญมาทานด้วยกันนะคะ ทาสี บ้านเราค่ะนี่ประตู มุมนี้เราจะทำเป็นสถานที่นั่งเล่นกำลังตีแบบค่ะ เดี๋ยวสักพักกรกรีดก็จะมาตีมาเทให้เรานะคะนี่ค่ะมุมนี้ก็จะต่อจากครัวก็จะกลายเป็นสถานที่นั่งใต้ต้นหูกระจงพร้อมกับการปิ้งย่างค่ะ กำลังเก็บสี ห้องน้ำเราพังอีกแล้วค่ะ ซ่อมใหม่อีกรอบนึงกำลังทำความสะอาดเอาสีออกนะคะทำความสะอาดสุดท้ายก่อนส่งงานค่ะ ประตูเหล็กดัดของเรามีปัญหานะคะ เวลานั่นแล้วมันเบียดแบบนี้ ก็เลยต้องให้ช่างเหล็กดัดเขามาแก้ค่ะ เบียดกินสีกันไปเลย กำลังกระเหม็นกระหมันกันทุกๆคนเลยค่ะ เราพยายามไล่งานเพื่อที่จะเก็บงานให้เสร็จให้ทันภายในวันพรุ่งนี้ค่ะ ทั้งภายในภายนอกก็ลุยกันค่ะ เดี๋ยวเราจะเทปูนตรงนี้นะคะ แล้วก็นู่นค่ะ รถกำลังมา กำลังถอยมาแล้วค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังติดตั้งประตู บานเลื่อนมุงลวดนะคะ ทีมงานช่างสันรับสร้างบ้านนะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเทปูนในบริเวณนี้ ปูนที่เราสั่งก็จะเป็นปูนที่ก็ผสมสำเร็จแล้วนะคะ ราคาอยู่ที่1คิว 1,930 บาทค่ะ เขาเทพื้นที่ตรงนี้เราเทไม่เยอะนะคะ เพราะว่าจะเป็นพื้นที่ไว้สำหรับนั่งเล่นกินปิ้งย่าง ซึ่งต่อมาจากครัวมุมนี้ของเราค่ะ กำลังผสม ใหม่ก่อนเทนะคะ ลงมาแล้วค่ะ ลงมาแล้ว โอ้ลงมาเป็นทางยาวเลย คนหนึ่งลากอีกคนหนึ่งก็ต้องเทบริเวณ โอ้ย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  พนักงานเราน้อยค่ะ โอเคพื้นที่ก็ไม่เยอะด้วยนะคะ แต่ก็อย่างว่าเราก็กลัว ปูนมันจะแข็งซะก่อน ยกท่อแบบนี้หนักจริงๆเลยค่ะ เขากำลังปาดให้เรียบนะคะทำงานแบบนี้จะต้องทำให้ทันกับเวลานะคะไม่อย่างนั้นเดี๋ยวปูนซีเมนต์เราจะแข็ง มามุมนี้แล้ว ค่ะโอ้ย นี่ค่ะ กำลังปาดกันน่าดูเลยค่ะ เราก็ทำกันแบบสนุกสนานกันเลยค่ะ สนุกสนานกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับการบูรณะบ้านของ Waruta ค่ะ นี่ค่ะ บ้านหลังเก่าที่นำมาปรับปรุงใหม่ค่ะโดยทีมงาน ช่างสันสร้างบ้านนะคะ ใครสนใจจะ สร้างบ้านติดต่อมาได้เลยนะคะ รับรองว่าทีมงานนี้ทำงานดีมากๆเลยค่ะ เหล็กดัดมุ้งลวดโดยช่างเหน่งการช่างนะคะ นี่เจ้าของกิจการมาตรงเลยค่ะวันนี้ มาติดตั้งให้กับเราที่นี่ ใครอยากจะติดต่อช่างเหน่งเดี๋ยว Waruta ให้เบอร์โทรเอาไว้นะคะ รับรองว่างานของเขาเนี่ยมีคุณภาพจริงๆใช่ไหมคะช่างเหน่ง
ครับ
เอาลง YouTube นะคะเนี่ย นี่ค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะจะติดตั้งตัวแรกเลยใช่ไหมคะเนี่ย
ครับ
เอา เดี๋ยวไปดูฝีมือช่างเหน่งกันเลยค่ะ ติดตั้งตัวแรกจะเป็นแบบไหนตัวแรกนั่นก็คือตัวนู้นค่ะ ของเราจะติดพร้อมมุ้งลวดนะคะเป็นบานกระทุง นี่ค่ะ นี่ค่ะเรากำลัง ติดตั้ง เป็นบานกระทุ้งเทใส่เหล็กดัดค่ะ โดยช่างเหน่งการช่างเลยนะคะ ช่างผู้มีประสบการณ์มามากกว่า30 ปี วันนี้เรามีคนทำสวนทำไฟฟ้า คนทำ เขาเรียกว่าทำบ้าน หูยวันนี้มากันเยอะมากดูรถ 3-4 คันวันนี้จะเป็นวันเก็บงานนะคะ เก็บงานค่ะ แล้วตอนนี้รถแทรกเตอร์เขากำลังขุดหลุมเพื่อที่จะใส่ลูกท่อลงไปอีกนี้ค่ะ เป็นการต่อเติมจากท่อนี้ มาสู่ท่อนี้เพื่อที่ป้องกันการเต็มเรามี3ห้องน้ำนะคะฉะนั้นป้องกันการเต็ม อุ้ย นี่ค่ะ
ปาพี่แหวนเนี่ยผมให้
นี่ค่ะรถแทรกเตอร์ของเรา
ไม่ต้องเนี่ย มาถมเลยครับ
นี่คือห้องเก็บของค่ะ เรากำลังทำห้องเก็บของ เก็บงานนะคะ ปริมาณรถที่มาอยู่กับเราตอนนี้นี่ค่ะ นี่ค่ะเต็มไปหมดเลย ทั้งรถแทรกเตอร์ทั้งช่างข้างล่าง คือมีครบเลยค่ะวันนี้ทั้งช่างเหล็กดัด มีหมดเลยค่ะ